วันนี้ผมก็จะมารีวิวตู้กันชื้นจาก Digilife นะครับ ผมซื้อมาใน Shopee นะครับผมราคา1,000 กว่าบาทจากร้าน iCamera นะ ก็ใส่โค้ดใส่อะไรแล้วก็ถูกมากนะครับพันต้นๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าขนาดของมันสามารถใส่กล้องใส่เลนส์แล้วก็การตั้งค่าต่างๆ เราต้องทำยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันเลย ออกมาก็จะมี อะแดปเตอร์นะครับ พร้อมสายไฟ อันนี้ก็เป็น ขาตู้กับกุญแจนะ เดี๋ยวผมขอประกอบ ประกอบฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเสียบปลั๊กกันเลยครับ นี่นะ ให้ดูใกล้ๆ ก็จะมีรูอยู่ตรงนี้ เสียบปลั๊กไปเลย แล้วก็ไปเสียบปลั๊กไฟนะครับ เปิดออกมาก็จะมี คู่มือนะครับผม แล้วก็มีฟองน้ำชั้นบน ที่เราจะใส่ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ฟองน้ำ ชั้นล่างนะครับผม ถาดนี้มันสไลด์ออกมาได้นะ สไลด์ออกมาแล้วก็ ตรงขาเนี่ยเราสามารถถอดออกนะครับ เราสามารถถอดออกแล้ว แบบนี้นะครับ เราสามารถปรับ ความต่ำความสูงได้นะครับ แล้วก็มาหา แล้วก็ใส่เลยครับ ใส่เข้าไป แล้วก็พับลงปุ๊บ ก็จะสไลด์กลับเข้าไปเหมือนเดิม ประมาณนี้ อันนี้เขามีเทปกาวติดมานะ เมื่อกี้ผมก็ไป นั่งดึงมันออก โอเค ผมก็จะติดไว้เหมือนเดิม ไม่ให้มันสไลด์ออกมานะครับ ตอนเราดึงกล้องดึงเลนส์ ใส่ฟองน้ำเข้าไป ก็อยู่ประมาณ นี้ คู่มือที่เขาให้มาก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยใช้เหมือนกันนะ แต่รู้ละ มาดูวิธีการใช้กันครับผม โอเคครับทุกคนเมื่อเราตั้งตู้เสียบปลั๊กอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันต่อเลยนะครับ ก็ตามคู่มือที่ให้มานะครับ คาเมล่าและเลนส์นะครับผมความชื้นที่เหมาะสมควรจะอยู่ที่ 40-50% นะครับผม ตอนนี้ความชื้นปัจจุบันในห้องผมก็ 66 เลยเดี๋ยวมาตั้งค่ากันนะครับ ตัวนี้จะบอกเปอร์เซ็นต์ความชื้นนะครับในห้องนะครับ ตอนนี้จะบอกอุณหภูมินะครับ ไม่ใช่ในห้องสิ จะบอกในตู้นะครับผม ความชื้นที่ 66% กับอุณหภูมิ 33 องศานะครับ แล้วก็มีปุ่มทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ ตู้นี้เป็นตู้ในแบบระบบออโต้นะครับผม ปุ่มแรกนะครับ ถ้าเรากด 1 ครั้ง จะขึ้นบอกว่าเราเซตความชื้นไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมเซตไว้ที่ 48 ปุ่มที่ 2 จะเป็นปุ่มเซตความชื้นนะครับ ส่วนปุ่มที่ 3 นะครับ กด 1 ครั้งจะเป็นไฟ LED แบบนี้ ดีเลย ผมชอบเลยแบบนี้ จะเป็นไฟนะครับผม ถ้าเราปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะดับไปเองนะครับ แต่ถ้าเรากดค้าง ปุ่มที่ 3 กดค้าง ตัวอุณหภูมิองศาก็จะเปลี่ยนเป็นฟาเรนไฮต์นะครับผม ผมจะให้เป็นองศาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนปุ่มเซตนะครับ เราต้องกดปุ่มเซตค้างไว้นะครับ ปุ่มเซตค้างไว้ตัวช่องแรกจะกระพริบนะครับ แล้วกดลูกศรนะครับ ขึ้นลงเพื่อที่จะปรับความชื้นภายในตู้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเซตไว้ที่ 45 นะครับ เซตไว้ที่ 45% นะครับ ก็ตามคู่มือนะครับผม 40-50% เหมาะกับการเก็บกล้องเลนส์นะครับ แล้วก็ผมก็จะปิดตู้ไว้ รอจนความชื้นลดลงนะครับ ถึง 50 แล้วก็ค่อยเอาอุปกรณ์ของเราไปใส่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูก่อนว่าตู้ขนาด 30 ลิตรนะครับ เราสามารถใส่ของได้เยอะไหม ตัวนี้ก็เป็นเลนส์ 70-200 นะครับ ดูว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่า นี่นะครับ ความยาวพอดีเลยนะครับ ใส่แนวนอนก็ได้นะครับ เนี่ยครับ แนวนอนแนวตั้ง แนวยาว แนวราบ จะเรียกไงดี อาจจะใส่แบบตรงแบบนี้หรือขวางก็ได้นะครับ ใส่ได้ทั้ง2ทางเลยนะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเลนส์ยาวก็ใส่ได้1เลน ตรงนี้ถ้าเป็นเลนส์สั้นก็ใส่ได้อีกฝั่งละ2ตัวเลยนะครับ ก็ใช้ได้ ก็ถือว่าโอเคพอสมควรนะครับ สำหรับคนที่อุปกรณ์ยังไม่เยอะมากเนาะ ส่วนข้างล่างนะครับผม ของผมเป็นกล้อง 6D2 นะครับ ก็คือตัวใหญ่นะครับ ก็ใส่ได้ ผมว่าถ้าผมถอดเลนส์ออก ผมใส่กล้องได้2ตัวเลยนะ ตอนนี้ผมใส่ไปพร้อมเลนส์50นะครับผม ก็ถือว่าไซส์กำลังดีนะครับสำหรับ คนที่อุปกรณ์ไม่ได้เยอะเหมือนผมนะครับ ผมก็มี เลนส์2ตัวกล้อง1ตัวแล้วก็พวกแฟลชพวกอะไรเฉยๆนะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ ตู้กันชื้นนะครับ ประโยชน์มันก็คือ พวกเลนส์ เนี่ยมันจะไม่ชอบความชื้นนะครับ เพราะว่า อากาศชื้นๆน่ะจะทำให้มันเป็นรานะครับผม จะทำให้เลนส์เนี่ยเป็นราเป็นฝ้านะครับ ก็ปกติที่ ผมเก็บเนี่ยผมจะเก็บใน กล่องแบบนี้เลยนะครับผมเป็น กล่องสูญญากาศแล้วผมก็จะใส่ สารกันชื้นไว้นะครับ แต่คราวนี้ผมซื้อกล้องซื้อเลนส์ใหม่มันใหญ่แล้วมันใช้ไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องซื้อตู้มา ถามว่ามันจำเป็นไหมผมว่ามันจำเป็นนะครับ เพราะว่า กล้องเรานะครับ กล้องกับเลนส์หลายหมื่นนะครับผมบางคนนี่เกือบแสนหรือเป็นแสนแสนกว่าบาทเลยนะครับ กับตู้ที่มันราคาพันกว่าบาทอย่างนี้ ยังไงมันก็คุ้มนะครับ ควรมีติดไว้เพื่อ ให้เลนส์กล้องของเรานะครับ มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวเห็นไหมครับ ตัวเลขมันก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวพอมัน 50% ความชื้นเหลือ 50% ผมก็จะเอา อุปกรณ์ของผมยัดเข้าไปในตู้เก็บในตู้นะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็จะฝากไว้แค่นี้นะครับ ผมเป็นการรีวิว ง่ายๆนะครับไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ